หนีแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยจัดการเธอให้เอง งั้นพวกเราไปเล่นกันหน่อยดีไหม อ่าฮะ
เดดพูลเดดพูลเดดพูลหืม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 
เฮ้ยมันเจ็บมากเลยล่ะ ใช่
โว้วเลดี้เดดพูลเธอชนะแล้วล่ะ
นี่มันจะต้องเป็นอุบัติเหตุแน่เลย หรือว่าจะแพ้กันนะ โอ้ เป็นไปไม่ได้
โอ เลดี้เดดพูล
น่าสงสารมากเลยล่ะ สุดท้ายก็สำเร็จสักที ไปต่อกันเลยดีกว่า
พวกเราทิ้งเธอไว้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ
ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องช่วยเธอหน่อยแล้วล่ะ ฉันไม่รู้จะต้องทำไงแล้วล่ะ โอเค อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาให้เองว่านี่มันฝีมือใคร และฉันก็จะต้องชนะเกมนี้ให้ได้ ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมอะงั้นพวกเรามาสืบกันหน่อยดีกว่า คนต่อไป
อืม
คนต่อไป นี่แหละผู้ต้องสงสัยคนแรกของพวกเรายายตุ๊กตาไงล่ะ
เออเลิกตะโกนได้แล้วล่ะ
แล้วแบบนี้เธอจะว่ายังไงล่ะจ๊ะ ฮะ สำหรับเรื่องเนี้ยเนี่ยนะ นี่มัน เดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเอง เฮ้ย ดูสิจ้าว่าฉันเอาอะไรมาด้วย อยากจะลองหน่อยไหมล่ะ ทำลาย โอ้ไม่เห็นจะ work เลยล่ะ โอ้ยายตุ๊กตาตัวแสบ ไม่จริงหรอกนะ
อืม
โอ้ ยนี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการ เฮ้ยโอ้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  โอ้ยโอ้รีบเปิดเลยล่ะเจ้าหุ่นกระป๋องโอ้เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย เรื่องนี้มันง่ายมากเลย โอ้ไม่ต้องเอาค้อนมาเลยนะ ฉันขอยืมสายฟ้าหน่อยสิ ฮ่างั้นก็ได้จ้า นี่แหละพลังของปอ นี่มันเจ็บมากเลยล่ะโอ้ยก็เธอขอเองนะ ดูเหมือนว่าแบตเตอรี่มันจะชาร์จเรียบร้อยแล้วล่ะ <coughs> ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
เธอช่วยจัดการมันหน่อยได้ไหมอะ ว้าว <laughs> เข้าเป้าตรงเป๊ะ ฮะ ทำลาย โลลี่ป๊อป เธอจะทำได้ไหมนะรับให้ดีนะจ๊ะ ฉันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ ลอลี่ป๊อป ไปโหวตกันเลยดีกว่าฮะ
อืม
อะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะมีคู่ต่อสู้แล้วล่ะ
คุณหุ่นยนต์เธอคงจะไม่เกี่ยวหรอกนะงั้นพวกเราไปหากันต่อดีก้ว่า
โอ เยี่ยมไปเลยล่ะงั้นถึงเวลาของนายแล้วล่ะซุปเปอร์แมน
อืมหืมอื้
โอ
มนี่มันอะไรกันเนี่ย
นายจำมันไม่ได้จริงๆเหรอ
โอ้ระวังให้ดีนะ
นายกลัวที่จะได้รู้ความจริงงั้นเหรอ โอ้อาหารของฉัน
อิวเอ
อ่าฮะ
อ อืม
โอ้เจะตัวแสบถึงเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> เฮ้ย
อืมเอออืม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 อุ๊บเอ
<laughs>
อเออเออโอ้โหอืม
เฮ้ยงั้นพวกเรามาเพิ่มความสดชื่นเข้าไปหน่อยดีไหม
โอ้
<laughs> นี่แหละฟอร์มของพวกเรา
เออ
<laughs>
โอ้ซอสเผ็ดงั้นเหรอ
โอ้ อุ๊
เลดี้เดดพูล
โอ้โอ้ยโอ้โอ้ แค่นี้ก็ปิดคดีได้แล้วนายนี่มันแสบจริงๆเลยนะ
เออมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะเธอไม่เห็นจะเหมือนกับถ่านแบบนั้นตรงไหนเลยอะทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
<laughs>
นี่แหละ challenge ใหม่ของพวกเรา
โอ้ฉันว่ามันจะต้องสนุกมากแน่นอน <laughs> ฉันชอบคำว่านิวเคลียร์มากเลย เรื่องนี้มันง่ายมากเลยล่ะฉันทำแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยล่ะโอ้ เฮ้ยช่วยด้วยท่าทางมันจะไหม้แล้วล่ะ
เออ เหมือนเคยเลยอะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้นายเป็นฮีโร่ของฉันเลยล่ะ
อืมแน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้า
เออฉันว่านายจะต้องโกหกแน่เลย
อืมงั้นก็ได้งั้นพวกเรามาโหวตกันเลยดีกว่า ตอนนี้ฉันไปได้หรือยังอะ
ตอนนี้นายไปได้แล้วล่ะ ฉันว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลย โอ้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 ยน้ำโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยใจเย็นๆก่อนนะนี่มันก็แค่งูเห่าเองนะเวนเดย์เธอเป็นคนทำร้ายเลดี้เดดพูลใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ตั้งหากแล้วเฮ้ยโอ้โอ้อีกแค่นิดเดียวเองอะโอ้ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะโอ้นี่มันน่าเบื่อมากเลย โถเอ้ย โอ้ ย <laughs> เลิกเล่นดีแล้วล่ะชาร์จ รีบปิดมันเลยนะ โอ้ยโอ้ นี่ทุกคนนี่คือรายงานจากสควีทเกมนะจ๊ะเวนเดย์ทักทายทุกคนหน่อยสิพวกเรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะ <laughs> เงียบๆเลยนะฉันกำลังยุ่งอยู่นะจ๊ะ
งั้นไปเล่นเกมกันต่อดีกว่า ฉันบอกว่า
ท่าทางมันจะแรงมากเลย <laughs> ฉันมีอะไรจะมาบอกเธอด้วยนะเธอน่าจะกลัวเขาเกินไปหน่อยนะเธอตัวเหม็นมากเลยด้วยนี่มันจะต้องเป็นของปลอมแน่เลย <laughs> เจ้าตัวเหม็น <laughs> นายอยากจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมค้อนจ๋ารีบมานี่เลยนะค้อนจ๋า เจ้าค้อนฉันกำลังรอเธออยู่นะจ๊ะฮะโอ้ใครน่ะฉันน่ะเหรอฉันชื่อตอต่างหากแล้ว วางค้อนเดี๋ยวนี้เลยนะ แบบนั้นคงจะไม่ดีหรอกนะจ๊ะโธ่เอ้ยไม่ต้องมาเถียงฉันเลยล่ะโอ้ย โอ้โอ้ยรีบมาเก็บมันเลยนะโอ้จะยก
หรือจะวาง
โอ้ย ก็ตามใจเธอก็แล้วกันนะ ใช่มันจะต้องเป็นฝีมือเธอแน่เลยโอ้นี่แหละค้อนของเธอเธอนี่หยาบคายจริงๆเลยล่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เธอไปก่อนเลยนะ
ไม่ต้องมาอิจฉากันหรอกนะจ๊ะ <laughs> บิงโกใครเจ๋งที่สุดนั่นเหรอ <laughs> นี่แหละพลังของต่อ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เลดี้เดดพูลเธอชนะแล้วล่ะ
เฮ้ยใช่ฉันชนะแล้วล่ะนี่เธอโกงหรือเปล่าเนี่ยเธอโดนดีแน่ <laughs> นี่ไงดูนี่สิมันเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะอ่ะฮะเฮ้ยโอ้เธออยากโดนเองนะ เอ้ย เฮ้ยมันไม่เห็นจะ work เลยล่ะเลดี้ตอช่วยยกมันหน่อยได้ไหมอะด้วยค้อนของเธอน่ะเออได้สิ เร็วเข้า <laughs> ว้าวโอ้โอ้โอ้ ว้าวเจ๋งไปเลยล่ะ ฮะโอ้โอ้เฮ้ย <coughs> นี่พวกเราชนะหรือยังเนี่ย ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเธอหรอกนะ
อืม อืม
เฮ้ยแบบนี้พวกเราคงจะไม่มีทางได้รู้หรอกนะโอเคทุกคนไปกันได้แล้วล่ะ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วนะ อะไรกันเนี่ยใครเอาแฮมเบอร์เกอร์ของฉันไปกันนะโอ้ยฮะ โอ้ โอ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเลดี้เดดพูลงั้นเหรอ ฮ่าใช่แล้วล่ะโอ้จริงด้วยฉันชนะแล้วล่ะฮ่าโอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยใครกำลังหิวกันนะดูสิจ้าว่าฉันเอาอะไรมาด้วยวูฟเวอรีนอันแสนเผ็ดร้อนไงฉันชอบมันมากเลยล่ะ โอ้ยโอ้โอ้ส่งเบอร์เกอร์ของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย เอ้ยนี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเธอกินเบอร์เกอร์ของฉันเข้าไปทำไมนะงั้นฉันขอลองอีกรอบก็แล้วกันนะเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยล่ะ เธอเห็นเลดี้เดดพูลบ้างหรือเปล่านะไม่เห็นหรอกนะเอ้ยฉันก็ปลอมตัวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ได้เวลากินแล้วล่ะ
เออเออโอ้เออเฮ้คุณหมอครับดูนี่สิครับมันไม่เห็นจะ work เลยอ่ะคุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ฮะจัดการเขาเลยนะช่วยเขาได้นะเฮ้ย
เออนี่คุณจะช่วยผมไหมครับเนี่ย
ฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะ
ฮะ
อิวแหละ ว้าวนี่ไงลองชิมดูสิ
อืมงำ เฮ้ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่นายทำอะไรกับฉันเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอ
โอ้ อิวแหละ โอ้ไม่เอาดีกว่า โอ้คุณหมอคะช่วยฉันหน่อยนะคะเอ้ยนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยโอ้ อุ๊ปส์คุณหมอคะฉันปวดท้องมากเลยล่ะค่ะ โอ้ <laughs> เฮ้ยโอ้เราจะหยุดเธอยังไงดีเนี่ยโอ้ คุณหมอคะนี่คุณอยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ย ว้าว อุกกาบาตงั้นเหรอ เดี๋ยวพวกเราจัดการในเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เออ นี่มันเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้จักรวาลนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะไม่เป็นไรหรอก โอ้ พังอีกแล้วล่ะ โอ้ แฮมเบอร์เกอร์ของฉัน โอ้ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยนะโอ้ โอ้ย โอ้ รถพยาบาลคนไข้อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ ฮ่าฮ่า โอ้ถ้าดูไม่ค่อยดีเลยล่ะ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ฉันยังไม่ตายหรอกนะเสร็จงานที่แล้วล่ะ นี่เธอจริงๆเหรอเนี่ย ฮะมากับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้นี่แหละคนไข้ของพวกเรานะ
<coughs>
โอ้ โอ้ท่าทางจะจริงจังมากเลยล่ะ เธอเคยอาบน้ำให้เขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย อาบน้ำงั้นเหรอ เฮ้ย นี่มันจะต้องติดเชื้อแน่เลยล่ะ พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยฮ่า โอ้ฉันเตือนเธอแล้วนะ เฮ้ย โอ้ถึงเวลามาอาบน้ำกันแล้ว หิวเฮ้ย โอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าการทำเล็บ โอ้ โอ้เธอหายดีแล้วเหรอ อาบน้ำให้เขาบ่อยๆนะ บาย ฉันฟื้นแล้วล่ะ รถพยาบาลมาแล้วเข้ามาได้เลยนะ ถ้าเป็นอะไรนะมันแน่นท้องไปหมดเลยล่ะ
งั้นพวกเรามาระเบิดมันทิ้งไปเลยดีไหม
เธอท้องงั้นเหรอ
<laughs> นี่มันเป็นข่าวที่ดีมากเลยโอ้ <coughs>
ฮ่าฮ่า ใช้ไม่ได้หรอก
โอ้ โอ้ ระวังหน่อยสิเออ
โอ้นี่มันมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้ นี่มันเจ็บมากเลยอ่ะโอ้
โอ้เจอแล้วล่ะ โอ้ว่าแต่นี่มันใครกันนะ โอ้เฮ้ยโอ้ พวกเขาน่ารักมากเลยล่ะ เฮ้ย
นี่อย่าทำร้ายพี่ชายของหนูแบบนั้นสิจ๊ะ
ไม่ต้องมาตะโกนใส่หูหนูเลยนะ
โอ้โอ้ โอ้
เออ เออฮะ เออ เออนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะคุณหมอคะช่วยหน่อยสิคะเสียงมันมาจากไหนกันเนี่ยหัวของฉันท่าทางมันจะติดแล้วล่ะโอ้นี่มันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะโอ้ โอ้อุ๊ปส์ เรียบร้อยแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะโอ้พวกเราจะต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้ว เออ เออเอ้ย โอ้อะไรกันเนี่ย เอ้ยสงสัยจะต้องลองใหม่แล้วล่ะ เธอสวยมากเลยล่ะนี่เจ้าพวกขี้แพ้ออกไปจากออฟฟิศของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฮะฉันงั้นเหรอถึงเวลามาจัดการเรื่องนี้กันแล้ว โอ้ <laughs> แหมแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะไม่เห็นจะหมุนเลยล่ะขอบคุณมากเลยนะงั้นพวกเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า <laughs> ฉันล้อเล่นนะงั้นฉันไปก่อนดีกว่าโอเคนั่นมันอะไรกันเนี่ย ตัวต่ออย่างนั้นเหรอพวกเราจะทำยังไงดีเนี่ย โอเคอันสุดท้ายแล้วล่ะ ฮะ
เฮ้ฉันมาแล้วล่ะ
จะไม่ขอบคุณกันหน่อยแล้วจ๊ะ
เฮ้ขอบคุณมากเลยนะเจ้าเดดพูลตัวปลอมอิว
เอ้ยนายนั่นแหละตัวปลอม
เด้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 อุ๊บ
โอ้แบบนี้แหละดีขึ้น